โตขึ้นอยากเป็นอะไรลูก
สตรีมเมอร์
ลูกชอบเล่นเกมเหรอ
ชอบค่ะ
สตรีมเมอร์เขาได้ตังค์ยังไงลูก
ไม่ได้ตังค์เลย
ไม่ตังค์เหรอ
หรือว่าได้
ได้เลยเขาได้ตังค์จากคนที่เป็นสปอนเซอร์เลยเหมือนคนที่ชอบลูกก็มาเอาไอ้นี่ให้อะดาวให้จะเป็นสตรีมเมอร์ก็ยากหน่อยนะลูก ยากเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่า
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาเป็นสตรีมเมอร์กันเยอะแล้วนะ <laughs> คนเขาเป็นยูทูบเบอร์กันเยอะมากๆเลยนะ
แล้วก็ไม่ค่อยมีใครมาดูเราอะ
เดี๋ยวนี้คนเป็นยูทูบเบอร์ก็เยอะมากอ่ะสมมติมี10คนนะ
อือฮึ
คนดูมี7คน
อือฮึ
คนสตรีมเมอร์มี3คน เมื่อก่อนนะ
สมมติ
คนดูก็จะเยอะถูกไหมลูก
ใช
แต่เดี๋ยวนี้
่
คนดูหันไปทำยูทูบเบอร์ทำ TikTok กันหมดแล้ว ใช่ คนดูก็หันไปทำกันเองแล้วทีนี้ คนดูก็จะน้อย คนทำเยอะ
อืม
ทีนี้ก็แย่งก็แย่งเหรอ ก็แย่ง <laughs> ทีนี้ก็แย่งกลายเป็นแย่งคนดูกันลูก ลูกต้องสู้เยอะกว่าคนอื่นหน่อยนะ คนดูก็จะไม่ค่อยมีทำไมรู้ไหม เดี๋ยวนี้เขาก็ทำคอนเทนต์ซ้ำๆกันนะลูก เหมือนคอนเทนต์กินก็กินประมาณ100ช่องอย่างเงี้ย คอนเทนต์เที่ยวก็เที่ยว100ช่อง เหมือนมียูทูบเบอร์10คนทำช่องท่องเที่ยวทั้ง10คนเลย ไปเที่ยวญี่ปุ่น10คน เหมือนลูกดูแค่คนแรกเนี่ยว่าไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วลูกจะดูคนที่2คนที่3คนที่4ไปเที่ยวญี่ปุ่นไหมไม่ดู
เบื่อ
เบื่อใช่ไหมใช่ คนทำมันเยอะลูก ก็เลยต้องแข่งหนักกว่าเพื่อนนะรู้ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าอยากเป็นยูทูบเบอร์ TikTok มันต้องมีจุดเด่นในตัวเองลูก
อืม
เช่นใครอะมีใครดังๆบ้างไหมที่ลูกชอบ
ชอบดูแจ็คแบ็คโฮ
จะแป๊บโฮเหรอ
<laughs>
โอ้นั่นเขา เห็นไหมเป็นสายตลกเห็นไหมสายฮาแล้วก็ สายขายของด้วยเห็นไหมทำอะไรนะ
อืม
ขายวันนี้ขายอะไรนะขายเฟรนช์ฟราย
อืม KFC ไก่ทอดหาดใหญ่แล้วก็ ทุเรียน
ทำไมน่าดูเพราะอะไรรู้ไหมครับ
เพราะว่า
เพราะว่าเขาสอนเราไปทำมาหากินลูก เหมือนเขาไม่ได้แบบ เล่นอะไรไปเรื่อยเปื่อยเขาแบบไปทำไปขายของแล้วได้เงินจริงๆเห็นไหมเขาได้เงินจริงๆเหมือนขายของวันนี้ได้1,000อย่างเงี้ยเขาก็ได้เงินกลับบ้าน
อืม
ใช่ไหม
แม่งมันย้อนยอดวิว
เออไม่ต้องรอยอดวิวเลยเห็นไหมงั้นอนาคตลูกต้อง ทำอะไรดีให้ได้ตังค์
หาคลิปขายของ
เออขายของเหรอ ขายของเหรอ
อะไร อืม
ขายของขายอะไรดีนี่เนี่ยลูกก็ทำคลิปแล้วก็แปะขายของไปด้วย ขายอะไรดีลูกอยากขายอะไร
ขาย
ขายของจิ๋วเหรอกับผัดกะเพราจิ๋วอย่างเงี้ย กินคำเดียวอิ่มอย่างเงี้ย
ว้า
หมดเลย
มาเลย
คำละบาท
ฮะ ฮะ
<laughs> สรุปว่าวันนี้โตขึ้นอยากเป็นยูทูบเบอร์กับ TikTok ต้องทำยังไงบ้างนะ
ต้องถ้าเกิดเราถ่ายคลิปไปเที่ยวเนี่ย
หืม
นั่นแหละแล้วก็ต้องรอยอดวิวแต่ถ้าเกิดเราไป ไปตลาดแล้วเราไปขายของเหมือนแจ็คแป๊คโฮ เนี่ย
นะฮะ
แล้วก็จะได้ตังค์เลยไม่ต้องรอยอดวิวอยู่
เออใช่ลูกเห็นไหมเก่งอันนี้คือเขาได้ทั้งสองอย่างเขาได้ทั้งยอดวิวด้วย แล้วก็ได้ตังค์ด้วย
อ๋อ
ใช่ไหมลูกเห็นแบบยูทูบเบอร์ทั่วไปอย่างเงี้ยเขาแค่รอยอดวิว
อืม
แต่เราอะได้ตังค์ด้วยนะไปขายของด้วยแล้วก็ได้ตังค์ด้วย
จริงครับ
ลองไหมเดี๋ยวมาขายไก่ทอดกันเอาไหมเอาไก่ทอดย่าไปขาย
เอ๊ะ
<laughs> เอาไหม ลองดูไหม อยากทำไหม เดี๋ยวให้ป๊าให้ย่าทำไก่ทอดแล้วเราไปขายกันที่ตลาด
โอเค
ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปขายไก่ทอดตลาดนี้แซ่บ
ไข่ทอดจ้าไข่ทอดจ้า
กินแล้วไม่อ้วน พอบ้วนทิ้ง
อ่ะ
<laughs> สรุปว่าถ้าลูกจะเป็นยูทูบเบอร์ ต้องสู้กับคนเยอะหน่อย ถ้าอยากได้ตังค์เลย ให้ขายของควบคู่ไปด้วย จริงไหม
จริงค่ะได้ยอดวิวด้วยได้ตังค์ด้วย
สุดยอด แง่คิดให้ลูกวันนี้